เมื่อวานหุ้นขึ้นแล้วยังไงอ่ะเมื่อวานขึ้นจริง
ขึ้นจริงค่ะ เมื่อวาน
อ่ะแต่เขานับวันแรก
ที่หลังจากที่คุณทักษิณไปพูด
อ่ะคุณทักษิณมีหน้าแตกอ่ะ
หุ้นติดลบ
อ่ะวันแรกลบไปสิบสี่
ค่ะ
เมื่อวานนี้เขียวมาสิบสอง
บวกมา สิบสองจุดเก้าสอง จุดค่ะ
อืม อ่ะถามเข้ามาผมก็ตอบให้นะ เอ่อพูดถึงเรื่องนี้ อ่าก็แจ้งท่านผู้ชมต่อเนื่องไปว่าตอนนี้ อ่าตลาดหลักทรัพย์ กำลังพิจารณาว่าอาจจะออกกฎเกณฑ์ ให้บริษัทในตลาด ผู้ถือหุ้นเนี่ย จะต้องเปิดเผยข้อมูลที่เอาหุ้นแอบเอาหุ้นไปจำนำไหม หลังจากเกิดขึ้นหลายกรณีด้วยกัน
อืม
คือบริษัทประสบปัญหา หรือตัวผู้ถือหุ้นเนี่ย ประสบหาขาดสภาพคล่อง
ค่ะ
เอาหุ้นในตลาดเนี่ยไปจำนำหรือค้ำประกันเงินกู้นอกตลาด แล้วพอถึงเวลาถูกบังคับขายหรือ force sale แล้วส่งผลกระทบต่ออาราคาหุ้นเนี่ยท่านผู้ชม พ่วงไปด้วยรวมถึงความเชื่อมั่น เมื่อวานนี้รองเลขาธิการและโฆษกกลต คุณอเนกอยู่ยืน พูดถึงประเด็นนี้เนี่ยท่านผู้ชม ที่ผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนในตลาด
มีการเอาหุ้นไปจำนำหรือไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้แล้วก็จะถูกบังคับขายหุ้นออกมาในตลาดเป็นจำนวนมาก
อืม
ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นเนี่ยค่ะ ปรับตัวลงอย่างรุนแรง
อืม
กลต.กำลังพิจารณาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอยู่นะคะ เพื่อให้มีการเปิดเผยข้อมูลการจำนำหุ้น เพื่อผู้ลงทุนจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจลงทุน
อืม
แล้วก็อาจจะมีมาตรการเสริมเพิ่มเติม
อืม
คาดว่าจะมีความชัดเจนออกมาไตรมาสหนึ่งปีนี้ล่ะค่ะ
อ่ะ นี่ รอดูกันแล้วกันมีจริงไหม
อืม
อ่ะจริงๆมันก็ควรจะมีนะเพราะว่าบริษัทในตลาดเนี่ยหลักสำคัญที่สุดถ้าอยู่ในตลาดก็คือความโปร่งใส
ค่ะ
อ่าถ้ามีกรณี อ่าผู้ถือหุ้นซึ่งมีปริมาณมากพอสมควรจะใหญ่จะกลางก็ตามทีเถอะ อ่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ในหรือหุ้นในตลาดมีการเอาไปจำนำหรือเอาไปหลักทรัพย์ค้ำประกัน ผู้ถือหุ้นรายย่อยควรจะต้องรู้ ใช่ไหม
ค่ะ
มันคือหลักปกติเลย ผมยังนึกว่าเรามีอยู่แล้ว เอาไม่มีเหรอ อ่ะ